ได้ยินแว่วๆ จ้า ปิดอันไมค์ไว้เนาะ ให้ฟัง ยายหนูสิเว้าสู่อันหนึ่งอันน้องให้ฟังพี่น้อง ทุกคนเพิ่นได้ตั้งค่าดาวเนาะ แต่ว่ายายหนูบ่ได้ตั้งค่าดาวเด้พี่น้อง อี แม่นยาย <laughs> เห็นยายไอ้เสงี่ยม ยายหนูละอัน เมื่อวานยายหนูอันนั้นไปเนาะ ไปเบิ่งก็คือจั่งผ่านอยู่เด้ล่ะพี่น้อง อันยายหนูไลฟ์ไปตอนไอ้ อันยายหนูว่าสิเฮ็ดเล่นๆ เพิ่นน่ะส่งดาวมาให้ยายหนู ยายหนูละไอ้ เพิ่นน่ะเอาคืน เพิ่นน่ะดึงคืน สุขภาพด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้จ้า โอ้ย ยายหนูเฮ็ดอันหัวใจบ่เป็นพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหัวใจขึ้น ธุจ้า คุณสมจิตเด้อ ธุจ้า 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 ใส่เสื้อสามตัว ให้ขาม ในขามบ่มีเอา พี่น้อง ยายหนูว่าเฮ็ดให้คนหัวเราะได้ มันเป็นสิ่งดีพี่น้อง แม่นบ่ยายเสงี่ยม อันเขาจะเอิ้นผีบ้าเนาะ บ่เป็นหยัง ยายหนูบ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ยายหนู เมื่อวานนี้ยายหนูเฮ็ดคลิปแล้ว โอ้ มันลมพี่น้อง เบิ่งนำก่อนออกจากบ้านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง อ้อน ผิงไฟจั่งใด จี่ข้าวก็จั่งใดกะดอ พี่ ยายหนูอยากอายเพิ่น เฮ็ดอิหยังลงไปน้อยายหนูอะ ขี่รถมาแต่นาพี่น้อง กว่าสิถึงบ้านยายหนู เขาเจ้าละถาม ธุจ้า ธุจ้า ยายหนู สวัสดียายหนู ธุจ้า ธุจ้า เนี่ย นักร้องคนดัง ส่ายข้าวก่อนเด้อพี่น้องป้องกบ ยายหนูเป็นนางเอกเต้นหน้าฮ้านเด้อพี่น้อง คุณสาวิสาเพิ่นมือสวย ให้เพิ่นเป็นนางเอก ผิงไฟแล้วก็เอาในไอ้ขามมาหมกติละบาดนี่ คุยกัน ย้อนหย่ำในอีขามตัวแข้ววิน แข้วว่องหมด บางทีอาจสิเจอกันเนาะ ไปบ้านนั่นบ้านนี่เนาะ ยายหนูเคยไปเด้ ไปไกลๆ ฝาก คงบ่ผ่านไลฟ์ใหม่อยู่นา ไลฟ์ใหม่อยู่นาจ้า สาม ใส่เสื้อสามตัวพี่น้อง ใส่เสื้อสามตัวมันหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ทูจ้า วันศุกร์จ้า วันศุกร์จ้า ยายตั้งบ่เป็น เขาละเอาของยายกลับคืน เพิ่นบอกสิปลดล็อกพร้อมกันกับไอ้ตั้งค่าว่าซั่น คนโทรมาหายายหนู ยาย ไอ้ผมว่าสิส่งดาวไปให้ ยายหนูก็คือคิดเยื่องนั่นบ่ เออ อันยายเสงี่ยมเพิ่นสิพายายหนูไปเล่นขายของว่าซั่น แต่สมัยก่อนๆ ยายลุดๆๆๆ ออกมาหัวใจ ยายหนูก็มีแต่หัวใจดวงนี่แหละพี่น้อง ดวงใหญ่ๆ ของยายหนูนี่แหละ ให้พี่น้องเนาะ ด้วยนะคะ นะคะ ว่าแล้วทรายเขาได้แล้วไปพี่น้อง ไฟสิไหม้หม้อข้าว ยายหนูสิไปหา ใกล้สิหนาวแล้วพี่น้อง ใกล้สิหนาวแล้ว ใกล้สิอุ่นแล้วแม่ ใกล้สิอุ่นแล้ว ยายหนูใส่เสื้อสามตัวพร้อม ดังไฟจี่ข้าว ลวกผักลวกหมี่สี่ใบพี่น้อง สิไปไสมาไสดู ยายละแอบยิ้มอยู่ในใจ เพิ่นก็ไปเนาะ เพิ่นก็ไป มื้อนี้ยายก็บ่ได้ไปคือเก่า เพิ่นสิไปพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นก็บอกยายหนูว่า มันจะมาพร้อมกันกับอัน ไอ้ตั้งค่าพี่น้อง นี่อันนั้น แต่ว่ายายหนูไปเบิ่งเมื่อวานก็ผ่านอยู่เด้ล่ะพี่น้อง บางครั้งเพิ่นอาจจะใจดีเนาะ บางอัน แม่ แม่ หนูมีหยังสิเว้าให้แม่ฟัง หนูได้ที่สองข้างหลัง <laughs> เป็นเลย ทูจ้านะจ้า ทูจ้า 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดียามเช้า มื้อนี้มาแต่เช้าเลย แม่น หนาวหนาวพี่น้อง ยายหนูอัน เขาจะเอิ้นผีบ้าเนาะ บ่เป็นหยัง ยายหนูบ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ยายหนู มื้อวานนี้ยายหนูเฮ็ดคลิปแล้ว โอ้ สาม ใส่เสื้อสามตัวพี่น้อง ใส่เสื้อสามตัวมันหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ขนมาเต็มรถ ไปสมโภชก็ได้ของ เพิ่นมีอันนี้พร้อม ตั้งแต่ไปสมโภชต่างๆ เนาะ เห็นกันแล้วยิ้มด้วย ยิ้มแบบไอ้หยัง เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เพิ่นจับโทรศัพท์ แม่ เพิ่นเอิ้นยายเนาะ เพิ่นเอิ้นย่า เพิ่นบอกแทนคำว่าแม่ แทนคำว่าย่า เพิ่นบ่เอิ้นเด้ หลานข้อยเพิ่นเอิ้น ไฟสิไหม้หม้อข้าวเด้อ ก็บ่ว่า คุณวิสาไปไส เจ๊แมวไปไหนไม่บอกยายหนูเลยนะว่าหม้อข้าวจะไหม้นะ จ้า ข้าวใหม่หอมๆ เอาไปจีเนาะพี่น้องเนาะ หนาวบ่จ้า หนาวอยู่จ้า คุณลำดวนหนาวบ่เนาะจ้า ยายหนูน้อมรับเด้อ คิดฮอดกัน ฮักกันคือเก่า แต่ก่อนก็ฮักกัน อยากหัวอยากยิ้มกว้างๆ <laughs> ไปเนาะ พี่น้อง เล่นเฮือนน้อยเพิ่นว่า เล่นเฮือนน้อยเนาะ ยายสวยงามเนาะ ซี่ไปเลาะบ้านเค็งนาดี เลาะไปหมดพี่น้อง ไปต่างจังหวัด อำเภอม่วง ใดไปหมดพี่น้อง เคยไป หนาวมากเลยนะคะ หนาวมาก กิคุโนนิ อย่ามัวไปเพ้อแสงไฟในเฮือนบางครั้ง อย่ามัวไปจ้อง สิไปแล้วคือ อันคุณเด้อ เอาไว้นี่แป๊บหนึ่งเด้อ เอาโทรศัพท์ออกไปบ่ได้ เปิดอันแบบ ฮัลโหล เปิดอีหยังอีก ได้ยินแฮงบ่บาดนี้ ได้ยินแฮงบ่ คุณนิพนธ์เด้อจ้า ทูจ้า หนาว มื้อนี้หนาว กอดเอิกปานไอ้คน ไอ้เพื่อเพิ่นดูโตน คันสิปิดก็คิดฮอดพี่น้องนี่ล่ะ เป็นวันดีๆ เนาะมื้อนี้เนาะ วันศุกร์เนาะพี่น้องจ้า ทูจ้า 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 คุณ เอ้ย เอ้ย <laughs> นางเอกข่อย ฟังแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพลงอีหยังดอก จับลิขสิทธิ์บ่ โอ้ย มายากแท้ เจ้าต้องมาเอิ้นข่อยไปขัวบักหอยนะ คุณบานเย็น เอิ้นยายหนูเด้อ ยายหนูสิไปถือกะคุ จะพาหลานไปกีฬาคือกันจ้า แม่น โอ้ย หลานข่อยเพิ่นบอกว่าคนอื่นก่อนเด้อ ฮ่าฮ่า แม่นจ้า ทูจ้า คุณบังออน ทูจ้า ทูจ้า แม่นจ้า แม่น หรือว่าขุดปู หรือว่าขุดปู ส่ายเข้าก่อนเด้อ